ค่ะวันนี้จะมาเล่นเกมนะคะ จะเป็นเกมอ่าตบตบมือเอา ตบมือแล้วก็ จะเป่ายิงฉุบค่ะ ก็จะเล่นแบบว่าอ่า
สาธิตก่อน
นี่ไงตบมือดังดังตบมือดังตบไปด้านซ้าย ซ้ายมาด้านขวา ฮูลาฮูลา แล้วก็มาตบแปะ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  หมุนแล้วก็มัวหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนไปด้านหลัง แล้วก็เป่ายิงฉุบ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ชนะสองในสาม
เออชนะสองในสาม
ใช่เดี๋ยว
ชนะสองในสาม
เราจะดูได้ไงเราเล่น
เออว่าให้เขาเล่นแล้ว
เราให้เขาเล่นเราดู ซ้อมอีกรอบนึงแล้วก็จะยืนดูอ่ะซ้อม
สองเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ตบมือดังดังตบมือดังดังตบไปด้านซ้าย ย้ายมาด้านขวา ฮูลาฮูลา ฮูลาฮูลาแล้วก็มาตบแปะ แปะแปะแปะหมุนก็มาหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนไปข้างหลังแล้วก็เป่ายิงฉุบ เราต้องเจออะไร
คู่ป้าติ๋มกับป้าแดงทำผิดตลอด
ซ้อม
เอาใหม่เอาใหม่เนาะแต่กี้ซ้อมเนาะ
ลุงจบไม่มีได้ระเบิดนะ ลุงจบกันไกลไกลค้อน แล้วก็กระดาษ
กันไกล
โอ้ยลุงจวบ
ซ้อมซ้อม ตบมือดังดังตบมือดังดังตบไปด้านซ้าย ย้ายไปด้านขวา ฮุลาเออมาตบแปะ
แปะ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 
แล้วก็มาหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนไปด้านหลัง แล้วก็เป่ายิงชุบ
แพ้เลย
เออตัดแพ้
เออแพ้
แพ้ ลุงจวบยังงงอยู่ ลุงจวบมันออกแค่กันไกล
ออกทางไหนจะออกทางไหนเลย
เอาบัตรต่อ
ไปเริ่มเลย
ระเบิด
รอบนี้รอบนี้รอบแรกระเบิด รอบที่สองตะปู
แพ้สองรอบแล้วใช่ไหม
เอารอบที่สาม
รอบที่สองรอบแรกไม่นับเอาแค่
รอบที่สองเริ่มเลย
ตบมือดังดังตบมือดังดังตบไปด้านซ้าย
ไปด้านขวา
ตบแล้วก็ตบแปะตบแปะตบ แปะแปะแล้วก็มาหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนไปด้านหลัง ชุบ
แพ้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 เอากำแล้วเขาแพ้ ว่า แพ้ กำแล้วบัด
แปะ
เกมเขาแพ้แล้วไปแพ้
ลุกจบลุก
เหลืออีกรอบหนึง
เอาอีกรอบหนึงเริ่มตั้งใจเลย
จบแพ้ดูแล้วแต่มาได้อีกรอบ
เอามาตบมือดังดังตบมือดังดังตบไปด้านซ้าย ย้ายไปด้านขวาแล้วก็มาตบแปะตบแปะแปะแปะแล้วก็มาหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนขึ้นข้างบน หมุนลงข้างล่าง หมุนไปข้างหลังแล้วเป่ายิงฉุบ
ครบแล้วแพ้เหรอ
คนเลย
ใครแพ้เต้นเลย
ใครใครแพ้ สองในสามใช่ไหม
ใครแพ้สองครั้ง
ยกแขนซ้าย
พี่ต่อจบแล้วเหรอ
แขนขวา
จบยัง
เท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา ยืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงหมีแพนด้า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 
มือกันได้เลย
แถมอีกเพลงได้ไหมอ่ะแถมอีกเพลงได้ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวหนูจะแถมให้อีกเพลงหนึ่งอ้าวจะพาเต้นนกกระยางนะคะ เต้นอย่างนี้นะ
เอาไป
ด้วยแหละเอาไหมนกกระยางอุ้มทำอุ้มทำเต้นให้ดูนะเขาจะร้องนะ นกกระยางยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้า อ้าวไปจะร้องนะทุกคนเตรียมพร้อมนะคะ สามสี่ นกกระยางยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้านกกระยางยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า
เอาอีกเอาอีก
มีคนบอกว่าเอาอีก
มันจะบอกป้าจะบอกป้า
เอาแสดงผู้เดียวเลย
ยังบอกป้าเดี๋ยวเขาอีกเลยเนาะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพูดคติประจำวันแล้วเราก็แยกย้ายกันเนาะ
เข่านะ
พร้อมกันนะคะสามสี่
วันนี้ฉันทำงานอย่างมีความสุข สงบ ประสบความสำเร็จ และทรงพลัง เย้
ปรบมือค่ะ